ครั้งตอนเด็กๆเคยได้รับเสด็จในหลวงเล่าบรรยากาศวันนั้น
ครับ ใช่ครับผม ก็ตอนนั้นอายุประมาณเจ็ดขวบนะครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นพระพักตร์พระองค์ท่านแล้วก็เป็นครั้งที่ได้เห็นใกล้มากคือประมาณ หนึ่งวากว่าๆอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าตอนนั้นท่านมาพระราชทานปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผมแล้วก็
อืม
เป็นครั้งที่ผมรู้สึกว่าผมขอยายว่าอยากไปเห็นในหลวงสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้วก็ครั้งนั้นก็ได้เห็นเอ่อพระพักตร์ท่านสมใจแล้วก็ คือมันเหมือนกับเหมือนความฝันนะครับเพราะว่าเราเคยได้ฟังเรื่องราวของท่านมาตั้งแต่เด็กๆไม่ว่าจะเป็นคำสอนหรือประวัติ ต่างๆนะครับคือวันนั้นมันเลยเป็นเหมือนกับความฝันของเราแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นพระองค์ท่านครั้งนั้นนะครับแล้วก็พระองค์ท่านเป็นกันเองมากแล้วก็มีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนที่ไปรับ เสด็จแบบใกล้ๆเลยอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีตอนนั้นเราก็ยังเด็กก็ตื่นเต้นพูดอะไรไม่ออกครับพูดได้คำเดียวว่าทรงพระเจริญ
อืม
คำเดียวแต่ว่าก็มันเหมือนมันตื้นตันอยู่ข้างในของในใจของเด็กคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ย้อนถามกลับไปหน่อยว่าทำไมเราถึงอยากไปเข้าเฝ้าในหลวงทั้งๆที่ตอนนั้นเรายังเด็ก
อืม
เราไปซึมซับมายังไงว่าท่านคือในหลวงเราถึงอยากเห็นพระพักตร์ในหลวง
ครับก็คือตั้งแต่เด็กเลยผมเอ่อโตมากับคุณยายคุณยายเลี้ยงมานะครับแล้วก็คุณยายท่านเนี่ยจะเอ่อเกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ด แปดแล้วก็เก้าดังนั้นคุณยายจะเห็นประวัติศาสตร์ของเอ่อประเทศไทยมาทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็คุณยายก็จะมาเล่าเอ่อถ่ายทอดให้กับผมฟังตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับผมเด็กคนอื่นอาจจะฟังนิทานก่อนนอนแต่ว่าผมฟังเรื่องของในหลวง
อืม
ก่อนนอนอะไรเงี้ยครับผมเลยทำให้ผมเหมือนกับผูกพันไปโดยไม่รู้ตัวก็เลยทำให้แบบเด็กคนหนึ่งที่แบบอายุเจ็ดแปดขวบแต่ว่าอยากจะเห็นอะอยากจะเห็นพระองค์ท่านเพราะว่าตอนแรกคิดว่าพระองค์ท่านเหมือนกับเทวดาเลยคือแบบ
อืม
พระองค์ท่านอยู่ไกลมากไม่คิดว่าจะได้เห็นแต่ว่า
อืม
ในวันหนึ่ง พระองค์ท่านเป็นเหมือน ความรู้สึกผมท่านเป็นเทวดาที่เดินดินนะครับ
อืม
เดินดินแล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่ามาช่วยเหลือประชาชนชาวไทย
อืม
จริงๆครับ
จริงๆการที่คุณยายเล่าคุณยายเล่าให้ฟังยังไงบ้างนิทานก่อนนอนเกี่ยวกับพระราชา
อืม ครับก็คือคุณยายก็จะพูดถึงตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเอ่อตั้งแต่รัชกาลที่แปดแล้วก็ตอนที่ท่านเสด็จขึ้นครองราชย์ตอนอายุสิบเก้า
อืม
นะครับผมว่าเอ่อพระองค์ท่านมีความ ยังยังเยาว์วัยอยู่เลยแต่ว่าต้องมารับผิดชอบภาระหน้าที่ใหญ่หลวงขนาดนี้แสดงว่าท่านต้องเป็นคนมีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆคุณยายก็สอนว่าเราต้องเป็นคนเข้มแข็งนะตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งเลยคือคุณยายมีหนังสือสามวัง
อืม
อืม
สามวังอยู่ในห้องนอนซึ่งคุณยายก็จะเหมือนกับอ่านซึ่งหนังสือหนามากนะครับ
อืม
แต่คุณยายเหมือนกับมาอ่านให้เราฟังจนจบเล่มอะครับหนังสือสามวัง
อืม
ครับ
สิ่งที่คุณคุณยายถ่ายทอดเนี่ยถ่ายทอดมาตั้งแต่ตอนไหนอะตอนที่เราอายุเท่าไหร่
ผมว่าตั้งแต่เริ่มแบบรู้เรื่องเลยครับตั้งแต่แบบจำความได้สามสี่ขวบเนี่ยฮะก็
อืม อืม
อืม
คือได้ได้รู้เรื่องเอ่อในหลวงเลยครับ
อืม
จริงสงสัยไหมว่าทำไมยายไม่เล่าเรื่องอื่นให้ฟังทั้งที่เราเป็นเด็กเราก็อาจจะไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับ
เคย
พระราชา
อืม
ถามไหมอืม
คืออะไรถ้าเป็นนิทานเรื่องอื่นโอเค
ตอนแรก ตอนแรกผมก็สงสัยแล้วก็ถามยายว่ายาย ในหลวงเป็นใครผมอยากไปเจอในหลวง
อืม
อืม
ยายบอกว่าเจอไม่ได้หรอกท่านอยู่ไกลท่านอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าตอนนั้นเราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดครับอยู่ที่ขอนแก่นเราก็เลยคิดว่าท่านห่างไกลตัวเรามากแต่เหมือนกับ คุณยายรู้สึกรักแล้วก็ผูกพันกับในหลวงมากเพราะคุณยายบอกว่ารู้ไหมว่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะ เป็นพระองค์แรกที่เสด็จมาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานบ้านเรา
อืม
คือผมรู้สึกว่า เป็น พระมหากรุณาธิคุณมากที่ในหลวงเสด็จมาที่ภาคอีสานของเราเพราะว่า
อืม
ตอนนั้นภาคอีสานเราแห้งแล้งมากอะไรเงี้ยครับผมคือหน้าแล้งนี้คือแทบไม่มีฝนเลย
อืม อืม
อืม
แต่ท่านก็เสด็จมาทำเอ่อ เอ่อโครงการต่างๆจนตอนนี้ก็คืออีสานก็อุดมสมบูรณ์มีฝนหลวงมีโครงการในพระราชดำริแก้มลิงอะไรเงี้ยครับผมอืม
อืม
อย่างเวลาคุณยายเล่าเรื่องในหลวงอะคุณยายจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร
คุณยายส่วนใหญ่จะเล่าประวัติครับสิ่งที่คุณยายได้เห็นมาทั้งหมด
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่ประเทศไทยมีความวุ่นวายมีปัญหาหรือช่วงผลัดเปลี่ยนราชการ
อืม
อืม
คุณยายก็จะเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะเล่าว่าในหลวงท่านทรงมีพระราชโอรสกี่พระองค์มีพระราชธิดากี่พระองค์อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะจำได้ตอนเด็กๆเลย
อืม ภาพแรกของในหลวงที่สิงโตที่คุณยายเล่าและสิงโตนึกออกมาเป็นไงอืมอืม
อืม ในสมัยเด็กที่จำได้ว่า พอคุณยายเล่ามาพอได้เป็นนิทานยังไม่ได้เห็นรูป
อืม อืม
เป็นยังไงภาพที่แบบ
ภาพอืม
คือเราก็เห็นภาพท่านที่บนหัวนอนห้องนอนคุณยายเพราะว่าคุณยายจะติดภาพในหลวงไว้ที่หัวนอน
อืม
อืม
คุณยาย
อืม
แต่เราก็รู้สึกว่าพระองค์ท่าน อยู่ห่างไกลเราอะครับ
อืม
ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้เจอพระองค์ท่านแล้วก็ได้ ไปถวายงานพระองค์ท่านด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อืม
เคยถามคุณยายไหมครับว่าทำไมถึงรักในหลวง
เออเคยถามครับ เออคุณยายบอกว่า เออคุณยายก็พูดแบบภาษาอีสานนะครับว่า ในโลกใบนี้เด้อ บ่มีไผ สิฮักคนไทยเท่าในหลวงอีกแล้ว
อืม
ยายพูดอย่างเงี้ยครับแค่นี้แปลว่า ในโลกใบนี้ไม่มีใครที่จะรักประชาชนชาวไทยเท่ากับในหลวงของเราอีกแล้ว นะครับ
สิ สิงโตรู้สึกไหมว่าสิ่งที่คุณยายปลูกฝังเรามา มันทำให้ เรารักในหลวงเพราะการปลูกฝังหรือรักในหลวงเพราะว่าสิ่งที่เราเห็น
สำหรับผมอาจจะไม่เกิดไม่ทันยุคที่
เพราะเป็นเกิ
ท่าน
อืม
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนะครับแต่ผมรู้สึกผูกพันเพราะว่า ผมก็ได้ดูภาพดู วิดีโอการทำงานของพระองค์ท่านแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวต่างๆของคุณยายคือทั้งหมดมันผนวกรวมมาอยู่ในใจเราครับทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังคุณยายสอนหรือว่าสิ่งที่เราได้เห็น
อืม
อืม
ครับผม
อ่ะพอในวัยเจ็ดขวบเราเล่าบรรยากาศดีว่าเราไปรอตั้งแต่กี่โมงอะไรยังไงบ้าง
อืม ตอนนั้นผมไปกับ พ่อกับแม่ครับผมที่ที่สนามบินขอนแก่นตอนนั้นเวลาประมาณ
อืม
เอ่อห้าโมงเย็นนะครับผมแต่ท่านเสด็จมาประมาณทุ่มครึ่งนะครับประมาณทุ่มครึ่งแล้วก็ตอนแรกเราก็งงว่าทำไม มีประชาชนไปอยู่แถว แท็กซี่ใกล้ๆบริเวณแท็กซี่ของ ของเครื่องบินเต็มไปหมดเลย เราก็เอ๊ะปกติคนจะต้องอยู่ข้างในไม่ใช่หรออะไรเงี้ยครับผมแต่วันนั้นคือคนเยอะมาก แล้วก็เราก็เหมือนกับมีความในใจเรามีความตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่าเราอยากจะมาเห็นในหลวงสักครั้งในชีวิตอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ครั้งนั้นก็เป็น
อืม
คือด้วยความที่เรายังเด็กอยู่เราเลยมีโอกาสที่เข้าไปนั่งใกล้ๆข้างหน้าอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้นั่งข้างหน้า
อืม
แล้วก็นั่งรออยู่ประมาณ ชั่วโมงประมาณชั่วโมงกว่าๆ
อืม
ซึ่ง เด็กคนหนึ่งที่แบบเพิ่งเจ็ดขวบอาจจะไม่ได้อยู่นิ่งขนาด
อืม
แต่ว่าคือวันนั้นมันเป็นวันที่ ผมรู้สึกว่าผมนิ่งที่สุดในชีวิตแล้ว
อืม
ในความเป็นเด็กนะครับผมคือนั่งรออยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็จนท่านเสด็จลงมาจากเครื่องบินนะครับ
อืม
อืม
คือทุกภาพทุกโมเมนต์จำได้หมดเลยจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับผม
อืม พระพักตร์ของท่านตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
อ๋อตอนนั้นท่านเสด็จมากับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับมากันสองพระองค์เลยนะครับก็คือตอนที่ท่านก้าวลงบันไดมาเนี่ย
อืม
ผมรู้สึกว่าท่าน ขาว ขาวแบบออร่า
อืม
มากๆนะครับตอนแรกคิดว่าท่าน ขาวมาก คือท่านก็ค่อยๆเดินมา แต่พอมาเห็นใกล้ๆ ผิวของพระองค์ท่านไม่ได้ขาวเลยแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราเห็นอย่างนั้นคือพระบารมีของพระองค์ท่านนะครับที่ส่งออกมาคือมัน
อืม
มันพูดไม่ถูกมัน มันเอ่อผมรู้ความรู้สึกของผมคือตอนที่เห็นพระพักตร์ครั้งแรกคือรู้สึกปิติเกิดขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับ
อืม
เอ่อพูดอะไรไม่ถูกพูดได้คำเดียวว่าทรงพระเจริญ
อืม
ครับตอนนั้นนะครับ
อืม
อืม
ถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดในชีวิตเลยนะ
มัน
ถือว่าเป็น สิ่งล้ำค่าที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้เห็นพระองค์ท่านใกล้ๆขนาดนี้
อืม
นะครับอืม
สิงโตสมมติพอเราได้เห็นพระพักตร์ขององค์ท่านเหมือนสิ่งที่ยายเล่ามา
เหมือนไหมเหรอครับ
เหมือนภาพที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออที่เราจินตนาการตอนที่ยายเล่านิทานก่อนนอน
ไม่เหมือนครับ
อืม
คือตอนเด็กๆเราเหมือนจินตนาการเหมือนท่านเป็นเทวดา
อืม
อืม
เหมือนท่านแบบเป็นพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์
อืม
อะไรเงี้ยครับผม แต่ว่าสิ่งที่ได้สัมผัสจริงๆคือพระองค์เป็นพระราชาที่ติดดินมาก
อืม
คือ ท่านมามีพระราชพระราชปฏิสันถานกับเอ่อคุณคุณป้าคุณยายใกล้ๆผมอะไรเงี้ยครับผมอยู่ต่อหน้าคือท่าน รู้สึกว่าท่านห่วงใยแล้วก็รักประชาชนจริงๆครับ
แสดงว่าเราก็ต้องได้ยินเสียงท่านด้วย
ได้ยินครับได้ยินทุกอย่าง
อ่า
ครับผมตอนนั้นนะครับแล้วก็คือยังจำโมเมนต์นั้นได้อยู่เลยครับผมถึงแม้ว่าจะมีเหมือนเชือกกั้น
อ่าใช่
เล็กๆแต่ว่าท่านก็เดินเข้ามาใกล้มากอะไรเงี้ยครับผมอืม
พอพอนะวันนี้เราโตขึ้น
ครับ
เราอยากบอกอะไรกับเด็กรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ได้แบบไม่ได้โชคดีเหมือนอืม
ทันเกิดทันเหมือนที่เรา
แล้วไม่ได้อาจจะไม่ได้ถูกปลูกฝังมาเหมือนเราอะไรเงี้ย
อืม ครับ ก็สำหรับ ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคน รักในหลวงเพราะว่าเรา ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กถึงแม้ว่า บางคนอาจจะยังไม่ได้เคยเจอพระพักตร์ท่านไม่เคยเจอท่านแต่ว่าเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก ก่อนเคารพธงชาติ เรากล่าวคำปฏิญาณ เราเอ่อเห็นรูปพระองค์ท่านในทุกๆที่ ทุกบ้านทุกสำนักงาน เอ่อก็ทุกสถานที่ราชการเลยครับก็คือเหมือนกับผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนรักพระองค์ท่านสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่อยากจะฝากถึง คนรุ่นใหม่ หรือว่าทุกๆคนก็แล้วแต่ก็คือการเดินตามรอยของพระองค์ท่าน ทำตามคำสั่งสอนที่พระองค์ท่านเคยได้ฝากไว้อะไรเงี้ยครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่ คนไทยจะต้องยึดถือไปปฏิบัติครับครับ
ขึ้นมาก็ได้ถวายงานท่านอืม
ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่า
อืม
จะได้ถวายงานพระองค์ท่านก็คือได้มีโอกาสไปเล่นภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเรื่องแผ่นดินของเรา
อืม
อืม
นะครับเป็นภาพยนตร์ที่ พูดถึงพระอัจฉริยภาพของในหลวงในทุกๆด้านแล้วเราก็ได้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์ตอนนั้นชื่อเพลงว่าโอไอเซซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์นะครับแล้วก็คือเรารู้สึกภูมิใจมากๆที่เราได้ถ่ายทอด
อืม
มีทีมงานผู้กำกับ มาเล่าให้ฟังว่า รู้ไหมว่า ท่านดูผลงานเรา ทุกอย่างเลย
อืม
กว่าจะผ่านแต่ละอย่างท่านดูหมดเลย
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วแบบท่านไม่ได้ชมอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็คือท่านได้เห็นผลงานเราหมดเลยนะครับตอนนั้นก็แค่ตอนนั้นก็คือ แค่นั้นก็คือรู้สึกดีใจแล้ว
อืม
มากๆแล้วนะครับแต่ว่าวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามผมก็ได้มีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือได้ไปร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์ที่ท่าน้ำศิริราชนะครับในวันที่ห้าธันวาตอนนั้นก็เราก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะได้ไป
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีแม่น้ำกั้นอยู่และท่านประทับอยู่บน
อืม
ตึกของโรงพยาบาลศิริราช
อืมอืม
เราก็รู้สึกภูมิใจถึงแม้เราจะมองไม่เห็น มองไม่เห็นพระพักตร์พระองค์ท่านแต่ว่าเหมือนกับทางเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังบอกว่าท่านกำลังทรงทอดพระเนตรอยู่
อืม อืม
อะไรครับผมเท่านั้นแหละครับคือ
อืม
เหมือน มัน พูดไม่ถูกมันปิติอยู่ในใจครับเหมือนว่าเราเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วทำอาชีพศิลปินแล้วเราได้ถวายงานพระองค์ท่านอะไรเงี้ยครับผมมันเหมือนกับ มันก็เป็นความภูมิใจที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตจริงๆครับ
อืมตอนแรกที่เขาบอกว่าเขาเลือกเราเพื่อไปร้องต่อหน้าพระพักตร์รู้สึกยังไงอะ
อืม อืม โหตอนแรกคือไม่คิดเพราะว่า ผมก็เพิ่งเข้าวงการมาได้ไม่นานตอนนั้นนะครับแล้วก็ เอ่อศิลปินที่ไปร่วมก็คือ คือระดับซูเปอร์สตาร์ไม่ว่าจะเป็นพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์พี่นัทมีเรีย
อืม
พี่บี้สุกฤษฎิ์ แล้วก็มีเราอะไรครับผมซึ่ง
อืม
เราก็ยังเป็นน้องใหม่ของวงการแต่ได้มีโอกาสถวายงานท่านก็คือแบบภูมิใจมากๆครับภูมิใจจริงๆตอนนั้น
อืม สิงโตดูเป็นคนที่โชคดีเนาะที่แบบว่าตั้งแต่เด็กก็คือได้เจอท่าน
อืม
พอตอนโตเราก็ได้ถวายงานท่าน
ครับผมคิดว่าเหมือนเป็น ความโชคดีของผม อีกอย่างหนึ่งคือ เหมือนกับ ด้วยความผูกพันของผมตั้งแต่เด็กที่ได้ฟังเรื่องราวจากคุณยาย แล้วมีอะไรบางอย่างผมคิดว่าเชื่อม ไปโดยไม่รู้ตัวครับ เชื่อมไปถึงพระองค์เลยทำให้ครั้งหนึ่งโตขึ้นมาเลยได้ถวายงานพระองค์ท่าน
อืมอยากบอกอะไรกับพระองค์ท่านที่อาจจะอยู่ข้าง
ครับผม
ถ้าท่านมองลงมา
บนอืม
อืม
ดูเราเป็นลูกคนหนึ่งเราอยากบอกอะไรถึงพ่อคุณฟ้า
อยากจะบอกพระองค์ท่านว่า ผมจะทำตาม สิ่งที่ผมได้ ฟังคำสอน ของพระองค์ท่านจากคุณยาย ผมจะทำตามสิ่งที่ผมได้นำกล่าวปฏิญาณ นักเรียนในโรงเรียนทุกเช้า ว่า พวกเราเป็นไทยอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะเรามีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ ซึ่งบรรพบุรุษของเราเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องสละชีพเพื่อชาติเราต้องดำรงศาสนา เราต้องรักษาพระมหากษัตริย์ ผมจะปฏิบัติตามจนลมหายใจสุดท้ายของผมนะครับแล้วก็ขอให้ พระองค์ท่านไม่ต้องเป็นห่วงคนไทยผมเชื่อว่าต่อไปนี้คนไทยจะเดินตามรอยของพระองค์ท่านแล้วก็คนไทยจะรักกันครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ